ครอบครัวหิรัญพฤกษ์เป็นเจ้าของเกาะนาคาน้อยมากว่า 40 ปี วันดีคืนดีมีผู้เดินถือนส.3 กมาบอกว่าเป็นเจ้าของที่ดินบนเกาะแห่งนี้ด้วย นี่จึงเป็นที่มาของการพิสูจน์ว่านส.3 กที่ออกมา ออกชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เกาะนาคาน้อยที่ครอบครัวหิรัญพฤกษ์ครอบครองเพียงผู้เดียวมาตั้งแต่ปี 2510 ใช้พื้นที่ราบและทะเลทำกิจกรรมเลี้ยงหอยมุก ส่วนบนภูเขาอนุรักษ์ให้เป็นป่าอุดมสมบูรณ์แหล่งอาศัยของนกเงือก เมื่อกลางปี 2557 มีผู้อ้างเอกสารสิทธิ์นส.3 กเป็นเจ้าของภูเขาบนเกาะเนื้อที่กว่า 17 ไร่
พื้นที่ที่เขามาออกทับเนี่ยมันไม่ใช่ที่ดินในโฉนดเอกสารสิทธิ์ของครอบครัวผมก็จริง แต่ผมดูแลอยู่ ดูแลในฐานะประชาชนที่หวงแหนผืนป่า เพราะผืนป่าผืนนี้เป็นผืนป่า ถ้าเรียกได้ว่าผมใกล้ชิดกับผืนป่าผืนนี้ที่สุด ผมเห็นมาตั้งแต่ผมเกิดนะครับบนนั้นมีต้นไม้ใหญ่มีนกเงือกนะครับทุกเย็นนกเงือกจะบินลงมาที่หน้าบ้านผม ซึ่งอยู่ติดกับป่าผืนนั้น ฉะนั้นเนี่ยการที่เขามาออกเอกสารทับแบบนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และที่มาที่ไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องแน่นอน เพราะว่าผมรู้ตั้งแต่วันแรกที่เขาพยายามจะมาออกเอกสารบนเกาะนี้
ภาพนี้คือความภาคภูมิใจของครอบครัวหิรัญพฤกษ์ได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรฟาร์มไข่มุกบนเกาะนาคาน้อย
ปี 2518 พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีก็เสด็จทรงเยี่ยมประชาชนที่รูปนี้ก็คือคุณพ่อผมดร.สุจิตนะครับ หิรัญพฤกษ์ กำลังอธิบายเกี่ยวกับวิธีการทำมุกหรือไข่มุกนะครับและรูปนี้คือ สมเด็จกำลังพิจารณาเม็ดมุกที่เราถวาย สมเด็จย่าก็เคยเสด็จก็ถือว่า เป็นวาสนาของพวกเรา
เขาเห็นว่ามันยังมีส่วนติ่งเป็นว่างๆอยู่
ทินกรหิรัญพฤกษ์บอกกับเราว่าบนเกาะนาคาน้อยไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินอื่นนอกจากครอบครัวของเขา แต่มาวันหนึ่งมีผู้เสนอขายใบสค.1บอกว่านำมาออกโฉนดบนเกาะได้
เมื่อปี 44 เขาโทรศัพท์มาก็คนคุ้นเคยกัน ลูกหลานของนายหลนเนี่ย เขาบอกว่าเขาสามารถจะ ทำออกเอกสารสิทธิ์ ส่วนที่เหลือได้เขา เห็นว่ามันยังมีส่วนติ่งที่เป็นว่างๆอยู่ ที่ยังไม่ได้ออกแล้วก็ คนในพื้นที่ที่ไปยุเขา ว่าสามารถจะออกได้ผมก็บอกไหนลองดูวิธีการส่งมาดูสิ เขาก็ส่งสค1ของพ่อเขาของปู่เขาเนี่ยนะฮะมา ให้ดูแล้วก็บอกว่าอันเนี้ย เดี๋ยวก็บินมาแล้วก็ เขาวิ่งเต้นได้ สามารถจะ คุยกับที่ดงที่ดินอะไรให้เรียบร้อยได้ ก็ขอค่าใช้จ่ายเป็นหลักล้านผมปฏิเสธไป เพราะว่าเรา เห็นว่ามัน ไม่มีความจำเป็นนะฮะเราครอบครองทั้งเกาะอยู่แล้ว
มีคนโทรศัพท์มาที่บ้านผมผู้ช่วยของคุณพ่อผมเป็นคนรับแล้วก็บอกว่าเนี่ย มีเอกสารสคอยู่หนึ่งฉบับ เอามาออกเป็นโฉนดเป็นที่ดินบนเกาะผมได้ผมว่า
จะได้เป็นที่ดินผืนเดียวกันเลย
จะได้มีที่ดินเพิ่มขึ้นได้เพิ่มขึ้นจากที่มีอยู่เพิ่มขึ้นผมว่าเฮ้ย มันทำได้เหรอตอนแรกก็เฮ้ย ถ้ามีจริงๆก็ดีสินะถ้ามันถูกต้องอ่ะเราก็ซื้อเขาเราก็ออกเพราะว่าถ้ามันถูกต้องมันเป็นที่ดินดั้งเดิมของคนอื่นเนี่ยแต่เราก็ไปนั่งคิดว่ามันไม่มีใครอยู่บนเกาะนี้เรานี่ เราอยู่มา48 ปีไม่มีเจ้าของคนอื่นแล้วเขาจะมีเอกสารอันนี้ได้ยังไงก็เลยให้เขาส่งเอกสารมาให้ดู เมื่อดูเอกสารแล้วเนี่ย เราก็เห็นเลยว่ามันไม่ใช่พื้นที่บนเกาะเรามันเป็นพื้นที่บนเกาะนาคาใหญ่ นะครับแล้วเราก็ได้โทรไปสอบถามคนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เซ็นให้ออกตอนนั้นเนี่ยซึ่งตอนนั้นเขายังมีชีวิตอยู่ผมโทรไปถามเขาก็บอกว่าโอ้ยอันเนี้ยออกเองอยู่เกาะใหญ่ไม่ใช่เกาะนี้ ที่รอบข้างเนี่ยก็เป็นที่ของคนอื่นไม่ใช่ที่ของพวกเรา ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันมาออกที่นี่ไม่ได้หรอกแต่คนที่เขามาเสนอขายเนี่ยเขายืนยันว่าเขาออกได้
เราเดินทางไปที่เกาะนาคาใหญ่ที่ชื่อว่าเป็นแปลงที่ดินสค1เลขที่70หมู่ที่5ตำบลปากคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เราเดินจากท่าเรือประมาณ300 เมตรพบมัสยิดเลี้ยวซ้ายเล็กน้อยพบจุดพิกัดที่ดินสค1เลขที่70เนื้อที่7ไร่3งาน20ตารางวา ชื่อเดิมเป็นของนายหรนท่อทิพย์ เราพบหญิงสาวรายนี้เธอบอกว่านายหรนเป็นตาของเธอ
เรื่องสมบัติหรือเรื่องอะไรทุกอย่างอ่ะพี่หนูก็รุ่นหลานหนูไม่อยากไปยุ่งหรอก
ครับ
พอไปยุ่งปุ๊บอ้าว ลูกหลานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้องถามผู้จัดการมรดกคนสมัยก่อนใช่ไหมที่ราคาถูกและแกเป็นคนใจบุญไงตาแกเป็นคนใจบุญให้นะนี่เขามาขอหน่อยนึงไม่มีที่ทางจะอยู่นะปลูกบ้านแกก็ให้ ตาแกให้แกใจดีนะถนนตรงอื่นเขาไม่ให้ใช่ไหมแกให้หมดเลยนะ
เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเริ่มใช้ GPS DSI Map จับพิกัดเริ่มจากทิศเหนือจดสวนนางเสี้ยทิศใต้จดนายยีนนายราบนายเลสอทิศตะวันออกจดสวนนายสาทิศตะวันตกจดป่า จากค่าพิกัดและสภาพแปลงจริงสค1เลขที่70มีสภาพตรงตามที่ระบุในสคที่เป็นต้นฉบับก่อนที่จะมีผู้นำไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขภูมิประเทศ
ช่วยดูดิ เผื่อเป็นญาติหนูแหละ
มีนายหลาบนายหลาบเขาก็เสีย
ในหลับมีใช่ไหม
มีเขา
ในหลับนี่อยู่ทางฝั่งนี้ป่ะที่ตะวัน
ฝั่งนู้น
ทิศใต้ ฝั่งนี้
ค่ะ
มีในหลาบ
ค่ะ
แสดงว่าทิศใต้ ในสานี่คุณไหม
อืม
ในสา
อืม
ในหลาบนี่รู้จักในเล่สอ
หนูยังเล็กมากเลยว่านะ
แต่รู้แล้วได้คนละในหลาบนะคนนะ
ใช่ อ่าฮะใช่
นางเสี้ยเดี๋ยวทิศใต้
อ๋อไม่รู้ว่าฝั่งนู้นหรือเปล่าฝั่งที่โรงแรมเขาซื้อหรือเปล่าใช่ไหม
ถูกละ นางเสี้ย
แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เหนือมีนางเสี้ย ใต้ถูกในหลาบถูกตรงนี่ในหลาบถูก
อืม
นี่หลาบนี่เสี้ย ตรงเนี้ยแหละแปลงเนี้ยแหละถูกสองทิศละ
อ่าฮะ
ในหลาบทิศใต้ นางเสี้ย
น่าจะ
ทิศเหนือ
ฝั่งนู้นละมั้ง
อันนี้ถ้าสวนในสาเนี่ย ทิศทางเนี้ยเป็นที่ใครตรงนี้เป็นที่ใครพอรู้ไหม
ฮะ
ที่ติดที่ทางใต้
อ๋อ ของเพื่อนหนูอะไรแต่หนูก็ไม่รู้ว่าปู่ย่าตายายเขาชื่ออะไร
ใช่ใช่ตะวันออกดิออกนี่เดี๋ยวเหนือ
ใช่ไหม ใช่ใช่
นางเสียใช่ไหม
อืม
แล้วก็ใต้ในหลาบ
อืม
ตรงนี้ก็ต้องเป็นตะวันตก
ค่ะ
ตะวันตกบอกเป็นป่าอันนี้ทิศตะวันออกในสา
ตะวันตก
คุณไหม ทางเนี้ย
รู้จักนะยังเด็กรุ่นนั้นใช่
ไม่รู้จักนะ อันนี้ก็คือได้สองทิศได้ใน นางเสี้ยกับในหลาบ แล้วในหลาบเนี่ยเป็นญาติกันไหม
ถ้าพูดถึงเดิมๆคนที่ก่อนเขาก็ญาติญาติกันหมดใช่เขาญาติญาติกันหมดอะค่ะ
ญาติกันหมดนะ นายเล่สอ
จากคำบอกเล่าของหลานสาวในหรนท่อทิพย์และจากปากคำของชาวบ้านเกาะนาคาใหญ่ได้ข้อมูลที่ตรงกัน ในหรนมีที่ดินจำนวนมากเมื่อตายไปได้มอบหมายให้บุตรชายคนเล็กนายเกษมท่อทิพย์เป็นผู้จัดการมรดก เรายังพบว่าร้านค้าของหลานสาวในหรนมีการประกาศขายที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งอยู่หลังร้านติดกับชายเขาโฉนดที่ดิน
สนใจ
นายเกษมท่อทิพย์
ของอะไร เออ
ผู้จัดการมรดกนายหลนท่อทิพย์
แปลงนี้บอก
บ้านเลขที่
เธอถ่ายไว้หน่อยเธอถ่ายไว้หน่อย
นี่ฮะ บ้านเลขที่ 164/10 หมู่ที่ 6 ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง
แปลงนี้แหละ แปลงนี้
เนื้อที่6 ไร่
อ๋อมันอีเหรอคะ
ใกล้เคียง
6 ไร่ใกล้เคียงไหม
อ๋อ
6 กับ 7ใกล้เคียงเพราะเขาแบ่งแยกไป
เบอร์หนูเหรอเบอร์ตัวเองไม่ใช่หนู
เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าบนเกาะนาคาใหญ่เริ่มมีกลุ่มทุนจากประเทศจีนเข้ามากว้านซื้อที่ดินตั้งแต่หัวเกาะเรื่อยขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าพื้นที่เกาะนาคาใหญ่เกาะนาคาน้อยเป็นที่ต้องการของนายทุนนอมินีบริษัทต่างชาติ
ตอนนี้นะที่ว่าจีนมากว้านซื้อก็อยู่ที่3มั้งคะ
30
3 ล้านเองกว้านซื้อมาจากนู้นมาหมดตั้งแต่หลังเกาะตรงนู้นมันก็กว้านมาเรื่อยๆอะค่ะคือใครอยากขายเขาก็ซื้อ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 มีนายหน้ามาอีกทีนึงแต่เขาก็กว้านซื้อไปหลายไร่หลายแปลงอะค่ะ
ครับ
นะคะ
แต่ของเรานี่ยังไม่มาถึงนะ
ใช่
หรือว่าเรายังไม่คิด
ยังไม่มีโครงการค่ะไม่มีโครงการ
แล้วก็เลยยังไม่คิดว่าจะมาถึง
ใช่เพราะว่าราคาแค่นี้เองเนาะเออ <chuckles> เงินเท่าไหร่ก็ใช้หมด <chuckles>
เป็นที่แน่ชัดว่าสค1ต้นขั้ว ที่นำมาออกนส3กบนเกาะนาคาน้อย บินมาจากเกาะนาคาใหญ่ เขามีวิธีการอย่างไรติดตามในช่วงหน้าครับ มีพิรุธมากมายของนส3กที่ออกบนเกาะนาคาน้อย ทั้งการแก้ไขภูมิประเทศ การแก้ไขขนาดเนื้อที่เพื่อให้สอดรับกับพื้นที่สภาพจริง แต่นั่นไม่สามารถตบตาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และภาพถ่ายทางอากาศได้ จากสภาพที่ดินแปลงจริงของสค1เลขที่ 70 บนเกาะนาคาใหญ่ เปรียบเทียบนส3กเลขที่ 3977 หมู่ที่ 5 ตำบลปากคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต บนเกาะนาคาน้อย เราพบว่ามีการปลอมแปลงเอกสารสค1โดยแก้ไขภูมิประเทศ ทิศเหนือจดสวนนางเสี้ย แก้ไขเป็นจดสวนนายมีด ทิศใต้จดสวนนายยีนนายราบนายเลสอ แก้ไขเป็นจุดสวนนายยีน ทิศตะวันออกจดสวนนายสา แก้ไขเป็นจดทะเล ทิศตะวันตกจดป่า แก้ไขเป็นจดทะเล เราพบการแก้ไขเนื้อที่เพิ่มเติมจาก 7 ไร่เป็น 17 ไร่
เราคงต้องหาพยานหลักฐานนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านพยานบุคคลพยานเอกสารเนี่ยให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ได้ว่าที่ตรงนี้มันออกไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็อาจจะในมุมของ DSI เองเนี่ย เราก็อาจจะเสนอเรื่องเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษนะเพื่อขอรับเป็นคดีพิเศษ แล้วก็ดำเนินการกับผู้กระทำผิดต่อไปนะครับ
ข้อมูลที่มีอยู่ในมือตอนนี้ถือว่าแน่นพอที่จะมัดว่าการออกเอกสารในครั้งนี้เนี่ยเป็นการออกเอกสารโดยไม่ชอบหรือยังครับ
ตอนนี้คือเรายังไม่ได้สอบพยานบุคคลนะครับแต่ว่าเอกสารทางด้านวิทยาศาสตร์ก็บ่งบอก ชัดเจนแล้วระดับหนึ่งนะครับว่าที่ตรงนี้ไม่น่าจะมีสค1นะแล้วก็ยังมีสค1ที่มีข้อเปรียบเทียบนะครับซึ่งเรายังไม่ได้สอบพยานบุคคลในส่วนนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าสค1ที่ทาง ครอบครัวหิรัญพฤกษ์ได้มาในขณะที่มีการต่อรองซื้อขายกันเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ย มีข้อมูลที่แตกต่างจากสค1เลขที่เดียวกัน ที่มีการออกน3กนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่น
ชี้จุดที่ดูแตกต่างนะฮะ
เรื่องของทิศนะฮะทิศเหนือใต้ออกตกนะครับ จะแตกต่างกับสค1ใบนี้นะครับ เห็นว่าตรงนี้ไม่มีพื้นที่ติดทะเล แต่ตรงนี้ก็มีทะเลขึ้นมาเพื่อให้รับกับภูมิประเทศ เนื้อที่ที่มีการเดิมมี7ไร่ก็มีการเพิ่มตัวเลข1ขึ้นมาเพื่อให้กลายเป็น17ไร่เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่เกิดเหตุซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ24ไร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งที่เรามองว่า น่าจะไม่ชอบ
จากการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศตั้งแต่ปี 2510 ไม่พบว่ามีการปลูกมะพร้าวตามที่มีการอ้างอิงแต่อย่างใด
สค1เนี่ยมีการอ้างว่ามีการทำสวนมะพร้าวนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ถ้ามีการทำสวนมะพร้าวจริงเราต้องเห็นภาพในอดีตนะครับเราเลยไป หาภาพในอดีตขึ้นมาที่ซึ่งมีการถ่ายโดยหน่วยราชการนะครับ
ครับ
ก็พบว่าในปี 10 นะฮะปี 2010 เนี่ย
ครับ
พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยมีสภาพเป็นป่าดิบชื้นนะ F101 นะครับเป็นป่าดิบชื้น ก็ไม่มีการทำประโยชน์นะครับ ปี 2519 นะครับก็พบว่าเป็นป่าดิบชื้นเหมือนกันก็ยังไม่มีการทำประโยชน์ด้านล่างก็เป็นแนวหินโผล่นะฮะ ปี 38 นะครับก็ยังเป็นป่าดิบชื้นเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่า หลักฐานชิ้นนี้มันแสดงให้เห็นถึง หลักฐานที่สำคัญที่บ่งบอกเลยว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีตำแหน่ง
ครับ
ของสค1อยู่ได้
นส.3 กเลขที่ 3977 เชื่อว่าเป็นของปลอม เพราะครอบครัวดารานักแสดงหนุ่มภูริได้เก็บสค1เลขที่ 70 เอาไว้ เมื่อครั้งมีคนเสนอขาย และยิ่งมีคนมาบอกว่ามีนส.3 กบนเกาะมายืนยันทำให้ครอบครัวหิรัญพฤกษ์เริ่มควานหาความจริงของนส.3 กใบนี้
เราเริ่มต้นด้วยการตัวเราเองก่อนเราพุ่งไปที่ที่ดินก่อนแล้วเรารีบไปเอาเอกสารคัดลอกมาบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้ทั้งหมดแล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานแต่จริงๆหลักฐานสำคัญคือสคที่เขาส่งมาให้เรา ซึ่งเรามีอยู่ในมือและกับสคที่เขาไปออกเนี่ยเขาเอาไปแจ้งหายแล้วก็ดัดแปลง ข้อความในนั้นเพื่อให้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานที่นี้
ผมก็ได้เอาสคอันนี้ ไปตรวจสอบกับ ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน และแกเป็นคนออกเอกสารนี้เอง ชื่อนายอาทรนะฮะตอนนั้นแกอายุ90กว่าแล้ว แกก็บอกว่านี่เป็นของ นายร้นที่ อยู่เกาะนาคาใหญ่ เป็นพื้นที่บนเกาะนาคาใหญ่ไม่ได้ ผมก็เลยบอกกับคนที่มาเสนอผมบอกว่าคุณจะบินมานะ ผมไม่ชอบนะวิธีการนี้
แหล่งข่าวจากกรมที่ดินบอกกับ Nation X Files ว่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตผู้ลงนามอนุมัติให้ออกนส.3 กแปลงนี้เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2557 ขณะนี้เกษียณอายุราชการไปแล้วแต่เจ้าตัวได้ชี้แจงกับผู้ใหญ่ในจังหวัดว่าโดนลูกน้องหลอกซึ่งขัดกับวิสัยเจ้าพนักงานที่ดินคนนี้ที่เป็นคนละเอียดถี่ถ้วนไม่ให้เรื่องผ่านหูผ่านตาไปได้ง่ายๆ กรณีนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตที่ลงพื้นที่พร้อมกับคณะ DSI ขอตรวจสอบว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารเนี่ยเขาต้องดำเนินการในการสอบสวนข้อเท็จจริง นะครับดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง คือหลักการก็คือว่า สิ่งที่ เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้จะต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามหลักกฎหมายนะครับ การเกิดขึ้นของเอกสารใหม่ก็ต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ในกรณีที่มีการเอาเอกสารสคหนึ่งมาแก้ไขก็ตามหรือบินมาที่อื่นก็ตามเนี่ยเพราะนั้นก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการได้แล้วมีระเบียบในการดำเนินการ เจ้าของที่เขาร้องขอเป็นธรรมศูนย์ธรรมแล้วก็ไปร้องขอทางกระทรวงยุติธรรม จังหวัดก็ เร่งรัดดำเนินการให้การดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งกรมที่รับผิดชอบตรงนี้ให้แก้ไข ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ที่เป็นเกาะนาคาใหญ่
พิรุธประการต่อมา
เขาก็เลยไม่ซื้อ นะต่อมาก็
นายเกษมเมื่อมารับนส.3 กเลขที่
ปี 57ก็มีการ สค 1เลขที่ 70เนี่ย
3977 ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2557 ได้ขายที่ดินต่อให้กับบริษัทภูเขา
มาออกในพื้นที่ส่วนที่ ใช่ เราจะเห็นได้ว่ามี
6 ลูกจำกัด
ทิศข้างเคียงที่แตกไปจากเดิม
ในวันเดียวกัน ราคา 42 ล้านบาท
ทั้ง4
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่านส.3 กแปลงนี้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตลงนามอนุมัติในวันที่ 31 กรกฎาคม 2557 ซึ่งการซื้อขายในครั้งนี้เป็นการซื้อขายก่อนอนุมัตินส.3 ก
ความผิดเรื่องของการบุกรุกนะฮะเรื่องของพรบป่าไม้ เนื่องจากสภาพพื้นที่ตรงนั้นนะเราตีความว่าเป็นป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้ 2484 ใครบุกรุกก็มีความผิดนะครับแล้วก็เรื่องของที่ดินของรัฐตามประมวลกฎหมายที่ดินนี่ก็เป็นข้อหาหลัก ส่วนจะโยงใยไปถึงเรื่องของการฟอกเงินหรือไม่นะครับก็เพราะเนื่องจากว่ามีการซื้อขายกันตามเอกสาร เราคงต้องพิจารณาในประเด็นนี้ต่อไปอีกที
ดารานักแสดงหนุ่มภูริบอกกับ Nation X Files ว่าถ้ากรณีนี้เกิดกับประชาชนธรรมดาไม่ใช่ดาราหรือผู้มีชื่อเสียงการออกเอกสารสิทธิ์ปลอมก็คงเรียบร้อยไปแล้ว
ยังไงผมก็ต้องสู้ไม่ถอยนะครับบทเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะไปพึ่ง อะไร ทางเดียวไม่ได้เราควรจะมีทางออกให้กับปัญหาเสมอนะครับจริงๆแล้วผมเชื่อว่า อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์ ไปตะโกนเวกร้องที่ไหนก็มีคนหันมาสนใจแต่ถ้าเผื่อว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับชาวบ้านตาดำๆนะครับพี่ลองคิดดู ชาวบ้านที่เขาทำมาหากินบริสุทธิ์อยู่ดีวันดีคืนดีมีคนมา ครอบครองที่เขาเอาที่เขาหายไปผมเชื่อว่า ชาวบ้านตาดำๆเกินครึ่งประเทศทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องยอม นะครับผมอยากให้ว่ามีองค์กรอะไรก็ตามอย่าง DSI หรืออะไรก็ตามที่เข้ามาพิทักษ์สิทธิ์ ของ ประชาชนตาดำๆที่ถูกกระบวนการโกง กินชาติแบบนี้เข้ามายุ่งได้มาช่วยเหลือเราหน่อย
พิรุธประการสุดท้ายเมื่อผู้จัดการมรดกของนายหรนมีสค1ซึ่งในปี 2557 ออกเป็นโฉนดได้เหตุใดไม่ยอมออกแต่ขอออกเป็นนส.3 ก
เราได้ยินอยู่แล้วว่ามีคนพยายามจะขึ้นมาปลูก
และจากการสอบถามครอบครัวหิรัญพฤกษ์ ก็ไม่เคยพบเห็นใครขึ้นมาทำประโยชน์ในที่ดินแปลงติดกัน และไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ดินขึ้นมาบนเกาะการไม่ขอออกโฉนดเพราะต้องการเลี่ยงไม่ต้องขึ้นมารังวัดที่ดินนั่นเอง
เราได้ยินอยู่แล้วว่ามีคนพยายามจะขึ้นมา ปลูกมะพร้าวมาอะไรเนี่ยนะซึ่งก็ยามเราก็ไล่ลงไปหมดคนที่เป็นเจ้าของ เอกสารสิทธิ์เนี่ยแกขึ้นมาเอง ต้นเดือนกรกฎามั้งขึ้นมาเนี่ยเขาพาตำรวจมาด้วย หวังว่าจะแจ้งความว่าผมบุกรุกแต่ตำรวจไม่ยอมขึ้นมาเพราะตำรวจเนี่ยรู้ว่าที่นี่เนี่ย เป็นของครอบครัวผมมานานนมเนแล้ว แกขึ้นมาเพื่อที่จะโชว์ว่าแกเป็นเจ้าของที่ดินนี้นะพอดีมาเจอยามเรานะยามเขาก็ส่งทางเดี๋ยวนี้มันส่งทางโทรศัพท์กันหมดเลย ส่งให้ผมดูทางโทรศัพท์ผมก็ตกใจโอ้ยไก่กล้าออกว่ะ
ครอบครัวผมก็มีความคิดว่าเราครอบครองเกาะนี้มานานแล้ว เราควรจะเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์จากนส.3 กซึ่งเราครอบครองอย่างถูกต้องตั้งแต่ปี 8มาเป็นโฉนดซะ เพื่อจะได้กับลูกกับหลานจะได้มั่นคงว่าเป็นชื่อของรุ่นคุณพ่ออยู่ ก็จะได้เปลี่ยนให้ถูกต้องใช่ไหมฮะ ก็ได้จะทำการรังวัดอะไรเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่มารังวัดเพื่อจะออกเป็นโฉนด อยู่ดีก็มีคนเนี้ยพุ่งเข้ามาเลย นั่งเรือข้ามเกาะมาแล้วก็มาบอกว่าเนี่ย มาออกทับที่เขา ทั้งๆที่ไม่ได้ทับด้วยอยู่ในที่ของพวกผมเอง มาออกทับที่เขาเราก็เลยเอาเอกสารสิทธิ์มาดูเฮ้ยมันมีนส.3อันนี้อยู่บนหลังเกาะเราได้ยังไง24ไร่จะบ้าหรือเปล่ามันมาได้ยังไงก็เลยไปถามหาที่มาที่ไปของการออกเอกสารอันนี้คือเขาออกจากสค1อันที่เขาเคยเอามาขายเราซึ่งเป็นสค1ที่อยู่บนเกาะนาคาใหญ่ไม่ใช่เกาะนี้คือมันไม่ถูกต้องมันเป็นการกระทำชั่วอย่างนี้ถ้าเผื่อคนอื่นทั่วประเทศก็ทำกันแบบนี้ที่ป่ามันจะเหลือไหมล่ะครับ ถูกไหมล่ะถ้าผมทำอ่ะผมทำไม่ได้ครอบครัวผมไม่ได้ถูกสั่งสอนมาให้เป็นคนชั่วช้าแบบนั้น
การแก้ปัญหานส.3กที่ออกบนเกาะนาคาน้อย ทำได้ไม่ยากเพียงแค่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ก็สามารถทำได้แล้วอยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินจะทำหรือไม่ และในขณะเดียวกันกรมสอบสวนคดีพิเศษก็อยู่ระหว่างการเอาผิดกับขบวนการนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ Nation X Files ได้ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม และรับชมรายการได้อีกครั้งตี 1ถึงตี 1:30ในคืนวันอาทิตย์ รับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv รับชมผ่าน YouTube แสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X Files Digital 22